หวัดดี เราชื่อส้มนะ พวกเธอเล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
มึงชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไมต้องมึงกูด้วยอ่ะ
อ้าวบ้านกูพูดอย่างเงี้ย
พูดไม่พอเลยอ่ะเรามาพูดด้วยดีๆอ่ะ
อ้าวก็บ้านกูพูดอย่างเงี้ยมึงชื่ออะไรนะ
กูชื่อส้ม
ตกลงชื่ออะไร
ชื่อเปรี้ยว
ชื่อส้ม
ต้มบ้านป้างไม่เปรี้ยวอ่ะ ส้มก็เปรี้ยวดิ
ส้มดีๆหวานๆก็มีเว้ย
เออบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยโว้ยอะไร
เออ
โว้ยแล้วถีบถีบ
พี่
เพื่อนผมเนี่ยพี่ทำไมก้าวร้าวแบบนี้อ่ะพี่
น้องกูน้องกู
พี่ฝืนไหมพี่เล่นแบบนี้
โอ้ยพูดมึงกูด้วยนี่นายกับเรา
มึงอะไร
โอ้ยพูดมึงกูเยอะไง โอ้โหพูดมึงกูเลยอ่ะ
อุ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
มึงไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปดูนะนายนายอ่านบทนายคือลูกผู้ดี
เราขอโทษ
นี่พอนายด่าปั๊มซ่อนอย่างเงี้ย
ฉันเป็นงี้
ที่นี่นี่พวกกูเล่นกันก่อนพวกกูเล่นกันก่อน
พี่ครับผมขอโทษครับพอดี
โทษเลยถีบหน้าเลย
โอ้ผมขอโทษจริงๆพี่ครับพี่ใจเย็นพี่ไม่เอาพี่ทำเพื่อน
ไป
พี่
อะไร
ไม่เอา
ออกไปเลยออกไปเลย
ใจเย็นนะเพื่อน
ทำไมเล่นอะไรกันก็ไม่
ใจเย็นเพื่อน
โอ้ยมีกลิ่นจริงป่ะพี่นุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
นี่ พวกมึงได้รู้สึกซะบ้าง
หลักจริง
พี่ไม่เคยอาบน้ำเลยเหรอครับ
กูอยู่ของกูกันดีๆมึงมึงอ่ะมึงมาหาเรื่องกู ไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นแบบนี้ไม่
ไม่เล่นแบบนี้เป็นเรื่องของมึงดิ
ไม่ฟ้องแม่นะ
มึงฟ้องแม่มึงดิ
ไม่ดักแค่นี้กู
พี่เอาไปจมูกผมอะโคตรเหม็นเลยอ่ะ
ไม่ไม่
โอ๊ยกลับบ้านไปเล่นคอมดีกว่ากับพวกนี้ไม่เอาแล้ว
ออโต้มันแกล้งเราอ่ะ
ออโต้
ออโต้เหรอมึงหวงเหรอ
ออโต้
มึงหวงเหรอมึงมึงหวงมันเหรอ
อ่า
อ
อโต้บวยต้มออโต้บวยต้มออโต้บวยต้ม
ออโต้บวย
ทำไมจะพูดอ๋อพี่
โต้บวยต้ม
นี่ของพี่เนี่ย
เออบวย
ทำกันแบบนี้อ่ะพี่
ออโต้บวยต้ม
พี่
ได้ไม่ถูก
พี่ไม่ทาสารส้มพี่ไม่ทาสารส้ม
ถีบเลยถีบเลยตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่า
พี่ดูพี่หลักจริง
ก็จับดีๆเลยมึงล้วงจกเข้ามามึงจกนี้ใครก็มีอ่ะ
ไหนใครก็มีเดี๋ยวนะมาเนี่ย
มึงจกมาอย่างเงี้ยมีอยู่แล้ว
ไม่มี
อ่ะ
อ่ะอันนี้ไอ้ขอยแจ๊ดไม่มีพ่อ
ไม่มีชัวร์
มา
โอ้โห
ไม่มี อ่ะมา
กูมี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  กูมี
โอ้ย นายขี้หวงมีก็เอามาแบ่งกันดิ ทำไมนายมีคนเดียวคนอื่นไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวให้เราไม่เอาแล้วถีบเลยนะ
โอ้โห มีน้ำใจจริงๆค่ะ ใครอยากได้ inbox มาเลยนะคะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.